ที่เห็นครับที่เห็นซอมบี้ผมเป็นตัวไมค์คาร์ดกับเห็นที่ตัวตัวคนเนี่ยเป็นแบบนี้ครับเพราะผมไม่ลงมอสมาการลงมอสจะทำเอ่อการลงมอสเออจะทําให้การเล่นเกมตัสนุกขึ้นนะครับผมมันจะดูอย่างที่เห็นครับมคเกอร์มันจะดูแตกตาเลยครับผมมันจะไม่ใช่เป็นเอ่อตัวซอมบี้ กบบเดิมๆนะครับซึ่งมอดนี้เราก็สามารถหาโหลดได้เรื่อยๆคนะก็จะมีเป็นเว็บหรือว่าจะโหลดทางสตรีมก็ได้ครับผม้ hey, <watch> ข้างนอกเต็ไมไปหมดอยาอย่าทำหนู yeah. hey, นะเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ค <Okay. S 2> จริงๆครับปืนลูกซองก็เล่นหนุกดีนะเนี่ยเล่นหนุกดีเหมือนกันเซฟเซฟกระสุนไว้ก่อนดีกว่าเซฟนี่แหละเซฟกระสุนไว้บ้างอุเยทีหมีเอาเอา ไม่มีแล้วเว็บปรนี่คือลงนะบูมไหนบูมอะบูมอ

มันมันดีเกินไปถ้าเกิดจะใช้เลื่อยมันดีเกินไปออโอ้ยใครโดนใครโดนโอเคกระสุนก็ใกล้จะหมดแล้ว จะสนี้เก็บไหมฮะหุยหุยหุยปุยตกใจขนาดเป็นซอมบี้อย่งนตกใจเลยเยี่ยม กระสุนกระโหลนขอว่าสูญหน่อย

ลูกกระสุนก,ก็ใกล้กันหมดโหจะไหวไหมเนี่ยตอนนี้ต้องหาปืนอ่ะ

จอคี้โอ้จอกี้จอคี้เป็นมังงนมรีโหลดโหลเล่นมอสซอมบี้ไหมครั่เฮ้ยลูกบ้านลงลงเนี่ยไม่โลดเมืดจังเลยมือดอย่างนี้ต้องปิดไฟเราเล่น coming! <coughs> <Yeah! coughs> <ARRolog> <glorious awayomedical> <proposals> oh. <coughs> Ain't no harm in going down <coughs> it, yeah. okay Thanks, man! Watch out! đuổi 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 shoot the Reloading! Reloading! you. fire bullets! <coughs> Deploying fire bullets! Let's burn some shit! Hey, look over there! Just watch where you shoot. Machete here. He meet Yes. <laughs> Reloading. They're coming. Going to Molotov.

Ừ, chụp thắng nghe Ui, tên mình một lời this way i got no go, health kit no kit here yeah i'd better be finding me a health kit reloading healing cover me please reloading i'll hold on to this You're first aid kit oh yeah say you can't smoker reloading oh good now gun fire cái một rồi weapons all right shit you'll have to head down and find another way up onto the bridge i guess we'll have to visit that graveyard Reloading. Reloading. nát Reloading. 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 Reloading.

มีเหลืออะไรอ่ะนี่โถเลยเราจะมีที่ข้บคุณครับนขอบคุณครับ่ีครับ Hey, I'm reloading. I'm gonna reload. Reloading. Hey, Who started this shit? Let's just stop the friendly fire right now. Oh. Oi. We gotta show oh, I'm getting my ass beat! Okay, shut I'm reloading. Okay, okay. get reload! กี้เห็นอะไรแวบๆคิดไปเองมใส่คคิดไปเองนะครับที่อ่งนี้มันต้องมีเงื่อนงำ้อมบี้เต็มไปหมดเลยโอเคไปทางไหนต่อเอ่ยทางนี้ล่ะ Đây, tua lên này. Quyết này bùm mở. Reload. Watch out. Reloading. Hey, I'm reloading. Reloading. Cú, cú quỳnh mình cá.